สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่พาเพื่อนๆมาเมืองอินทผลัมต้นโคไนซี่นะครับที่ ออกจันทร์สามจันทร์ ก็มีลูก ที่บ่ติดก็มีนะครับแต่ทยอยลวงไปเรื่อยๆนะครับ บางสายนี่ก็ จะติดแทบทุกลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บางสายก็ยี่สิบลูกนะครับดอกดิน บ่ได้ตัดใจกลางนะครับ เพราะเป็นจันเล็กนะครับจันน้อยๆ ก็เลยจงไว้หมดนะครับ ก็มีบ่หลายสายนะครับ สิบ มีประมาณยี่สิบกว่าสายนะครับยี่สิบกว่าสาย สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบมีสามสิบสายนะครับ เดี๋ยวดอกดินจะมาห่อผ้าไว้ห่อผ้ามุงไว้นะครับ ลูกบ่ติดก็จะเป็นแฉกๆนะครับเลยนำพี่น้องมาเมืองว่าการผสม ติดจากเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ลูกที่เป็น สามงาม เป็นสองงามสามงามแต่เขาก็จะล่นเองนะครับ ถุงมะฮอนะครับถุง ที่ดอกดินสั่งซื้อมาจาก ในเพจนะครับ สิบใบ นะครับสิบใบมัดหนึ่งก็ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็บ่ถือว่าแพงนะครับบ่มีเวลาได้หยิบถุงผ้าแหล่เองก็ ก็จะมีสาย นะครับสายมัดเท่ากับ รัดเลยครับ ดึงรูดเข้าไปแล้วก็รัดจง พื้นที่ไว้ นิดนึง นะครับเพื่อจะได้มัดถุง มัด กระดาษ มัดกระดาษ กันฝน นะครับในช่วงฝนตกอาจจะมี เชื้อรานะครับหรือเหตุให้ ลูกแตกได้ ส่วนถุง ถุงนี้ก็ จะกันแมลงนะครับกันแมลงเฮ็ดให้ สีผิวของเขาสวย นะครับในการ ห่อถุง ก็จะเอาไว้ นะครับสักระยะหนึ่งก็ จะคอยห่อถุงสปันบอลนะครับ ถุงกระดาษ สีน้ำตาล ซึ่งกันฝนได้ ดอกดินสั่งซื้อมา สองเพจ นะครับ ถุงชุนฟงแพงครับ แต่ว่า อีกเพจหนึ่งนี่ ร้อยกว่าบาทนะครับพอถือว่าแพงนะครับรวมค่าส่งค่าหยังแล้ว ก็สองร้อยกว่าบาท สองจันนี่ก็บ่แตกต่างกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ติดก็บ่แตกต่างกัน ครับก็ อยู่ประมาณ ไม่แน่ใจว่า จักสายนะครับ เดี๋ยวดอกดินก็ จะห่อไว้ เพื่อให้สีเขาสวย ส่วนหน่วยที่บ่ติดก็จะหล่นเองนะครับธรรมชาติ ก็เป็นอย่างครับหล่นเท่ากับมาแกะถุงเอาออกนะครับเพื่อ ป้องกันเชื้อราส่วนถุงนี้ก็จะเฮ็ดให้สีผิวสวย ยังมาท่านเห็นจันออกมาเพิ่ม ครับบ่ออกก็บ่เป็นอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้จันกับบ่ใหญ่ ก็จะมีเชือกอยู่นะครับเขาก็ดึงรัดแล้วก็ มัด นะครับบ่ต้อง ขึ้นสูงนะครับเพราะว่าอีก ส่วนหนึ่งทั้ง พื้นที่ที่เหลือเราก็จะได้ มัดถุงกระดาษ ตรงนี้เราก็มัดไว้นะครับมัดทบเงินทบหยังก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อว่าปีหน้า ถุงบ่ขาดนะครับปีถัดไปถุงบ่ขาดเราก็เก็บไว้ใส่ได้นะครับ ส่วน ทั้งคนถุงก็ดึงลูดเลยครับ ดึงลูดแล้วก็มัดไว้กันแมลง นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ เข้ามาให้กำลังใจโดยดีตลอดมาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ